เฉินเหอและเย่หลานยังไม่เคยเจอหน้ากันแม้แต่ครั้งเดียว อย่างที่เพื่อนๆทราบเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรต่างๆนะครับก็มักจะเอาเฉินเหอและเย่หลานนะครับมาเป็นคู่ ship กันนั่นเองนะครับผมหรือบางทีเนี่ยก็เอามาเป็นคู่ฮาทั้งสองคนนั่นเองนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับทั้งเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยเฉินเหอและเย่หลานนะครับไม่เคยพบหน้ากันแม้แต่ครั้งเดียวเลยนั่นเองนะครับผมเพราะในตัวของเย่หลานเนี่ยครับทำงานเป็นสายลับนั่นเองก็ต้องออกไปทำงานข้างนอกอยู่บ่อยๆ ต้องพรางตัวอยู่ตลอด ในส่วนของเฉินเหอนะครับก็กลายเป็นครึ่งเซียนไปแล้ว ใช้ชีวิตอยู่บนเขากินดอกไม้กินน้ำค้างนั่นเองนะครับผมทำให้ทั้งสองคนเนี่ยแทบไม่มีโอกาสได้มาพบหน้ากันเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นั่นเองนะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยเจอหน้ากันเลย มากสุดเนี่ยครับก็อาจจะมีเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกันนั่นเองนะ แต่ในส่วนตรงนี้นะครับผมก็ไม่มั่นใจ เพราะในส่วนเสียงพากย์ของตัวละครของเย่หลานนะครับยังไม่มีการเอ่ยถึงเฉินเหอเลยนั่นเองนะครับผมในส่วนของเฉินเหอเนี่ยผมไม่รู้เพราะผมไม่มีตัวของเฉินเหอนั่นเองนะนั่นแหละครับก็เป็นเหตุผลที่ว่า